บทที่เจ็ดสิบสามวิชาสำแดงจิต ท่านรุทรครับ ผมนึกออกแล้วว่าผมจะสอบวิชาสำแดงจิตกับใคร ฟีทัศพูดขึ้นขณะกำลังนั่งลงที่โต๊ะหินตัวใหญ่กลางห้อง เธอก็ลองขออนุญาตเขาดูสิ รุทรตอบ แล้วฟีทัศก็หันหน้ามาทางผมพร้อมทำท่าเกรงใจก่อนที่จะพูดขึ้น คุณทิมครับ ก่อนหน้านี้เราสองคนได้เรียนวิชาสำแดงจิตกับท่านรุทร แต่เมื่อเรียนจบแล้วพวกผมยังไม่เคยทดสอบภาคปฏิบัติเลยสักครั้ง ว่ามันใช้งานได้จริงไหม เพราะว่าเราไม่มีมนุษย์โลกไกอาอย่างคุณ ผมจะขอให้คุณเป็นครูเพื่อทดสอบบทเรียนของพวกเราได้ไหมครับ มันเป็นอย่างไรครับ วิชาสำแดงจิต มันเป็นเครื่องมือสำหรับการสู้รบของเราชนิดหนึ่ง เราจะใช้มันยับยั้งการกระทำใดๆ อันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายจากมนุษย์ ซึ่งบางครั้งเราจำเป็นต้องหยุดการกระทำบางอย่างของพวกเขา แต่เราไม่ใช้อาวุธ เราจะใช้เครื่องมือชนิดนี้แทน เขาตอบ วิธีการก็คือ ผมจะเข้าไปสำรวจในจิตใต้สำนึกของคนคนนั้นก่อนว่าเขากลัวอะไรมากที่สุด หลังจากนั้นผมก็จะเข้าไปจัดการที่จิตของเขา ให้เขาเห็นภาพตามที่ผมต้องการให้เห็น คล้ายกับการสะกดจิต โดยเราจะกำหนดสร้างเป็นภาพสิ่งต่างๆจากความกลัวของเขาเอง ซึ่งคนอื่นๆจะไม่เห็นแบบเดียวกัน กระบวนการมันไม่ได้เกิดจากการจำแลงกายของผม แต่เป็นการเอาภาพความกลัวจากความคิดมาครอบกับกายภาพที่อยู่ตรงหน้าเขาแบบเสมือนจริงที่สุด ฟังดูก็น่าสนุกนะครับ ลองดูก็ได้ ผมตอบ ทันทีที่พูดจบเมื่อผมหันไปทางเฮฟเฟ สิ่งที่อยู่ตรงนั้นพลันกลับกลายเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ยักษ์ ยืนแยกเขี้ยวพร้อมส่งเสียงคำรามออกมาเหมือนกำลังโกรธจัด ตาของมันดุดันเหมือนกำลังกระหายเลือดสุดขีด บรรยากาศที่เคยเป็นโต๊ะประชุมตัวใหญ่ตอนนี้กลายเป็นหมอกควันสีดำทะมึนปกคลุมไปทั่ว อีกไม่กี่วินาทีต่อมาก็ปรากฏแมลงขนาดยักษ์ตัวหนึ่งบินทะลุออกมาจากกลุ่มควันสีดำเหล่านั้น แมลงตัวนี้เมื่อผมเห็นแวบแรกก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือแมลงสาบ แต่ว่ามันเป็นแมลงสาบตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา กลิ่นเหม็นสาบของมันลอยมาเตะจมูกผมทันทีที่มันกระพือปีก ผมเหม็นจนแทบจะอาเจียนออกมา ประกอบกับเสียงของเสือร้าย ที่ดังจาก ที่ดังจนแก้วหูผมแทบแตก และแล้วทั้งสองก็กระโจนเข้าใส่ผมอย่างรวดเร็ว โอ้ย ผมร้องออกมาดังลั่นพร้อมกับยกมือบัง คุณทิมครับ คุณทิม เสียงแรก เสียงเรียกชื่อผมดังขึ้นหลังจากที่ผมอยู่ในท่าก้มหน้าลงกับพื้น เราทดสอบแค่นี้พอแล้วครับ ลืมตาได้แล้วครับ ฟรีทัช พูด เมื่อผมลืมตาขึ้นก็พบว่าเขาทั้งสองนั่งอยู่ตรงหน้าผม พร้อมกับเอามือโอบที่ไหล่เบาๆ เหงื่อเม็ดโตไหลย้อยไหลย้อยลงมาเข้าตา หัวใจผมยังคงเต้นแรง พวกเราขอโทษนะครับที่ทำให้คุณตกใจ ฟรีทัชพูด ไม่เป็นไรครับ ผมพูดช้าๆ พร้อมหอบหายใจแรง นี่ขนาดว่าคุณแจ้งผมล่วงหน้าแล้วนะครับว่าจะมีการทดสอบ มันยังทำให้ผมกลัวถึงได้ถึงขนาดนี้ ถ้าผมไปเจออย่างนี้ที่อื่น ผมคงกลัวจนช็อกตายได้เหมือนกันนะครับ ผมค่อยๆลุกขึ้นแล้วเดินกลับไปที่โต๊ะหินดังเดิม ในอดีตพวกเราได้ใช้เครื่องมือชนิดนี้ในการทำสงครามกับกองกำลังของเดอกูรา รูทอนพูดขึ้นระหว่างที่เราทั้งสามคนกำลังนั่งลง เวลาที่เราไปรบ พวกเราไม่มีอาวุธสำหรับการต่อสู้จริงๆ แต่เขาก็อาจจะตายจริงๆ ด้วยอาวุธที่พวกเขาจินตนาการมันขึ้นมา เขาเสริม อย่างไรนะครับ ตายจริงๆงั้นหรือ ผมถาม ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานี้จะเป็นเพียงแค่จินตนาการในสายตาของพวกเรา แต่สำหรับพวกเขาสิ่งนั้นมันคือของจริง และมันก็สามารถทำให้เขาตายได้จริงๆ รูทอนอธิบาย ในการสู้รบระหว่างเรากับกองทัพของเดอกูราครั้งหนึ่งในอดีต ผมคิดว่ามันเป็นอภิมหาสงครามที่จะตราตรึงอยู่ในความทรงจำของมนุษย์โลกของคุณไปตลอดกาล ในสถานการณ์ของการต่อสู้ครั้งนั้น ทหารฝ่ายเดอกูราแต่ละคนจะเห็นศัตรูที่ไม่เหมือนกันสักคน บางคนอาจจะเห็นเรามีร่างกายที่ใหญ่โตมโหฬารประดุจยักษ์ บางคนอาจจะเห็นว่าเรามีมือมีแขนมากมาย และแต่ละมือก็มีอาวุธที่ร้ายแรงต่างๆนานา บางคนอาจจะเห็นว่าเราเป็นสัตว์ที่ดุร้ายและสุดท้าย การที่เขาคนนั้นจะตายหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของเขาเองว่ากำลังต่อสู้อยู่กับอะไร หากเขาจินตนาการเห็นอาวุธเป็นกงจักรที่สามารถตัดร่างกายให้ขาดเป็นสองท่อนได้ เขาก็จะขาดเป็นสองท่อนตามที่เขาจินตนาการทันที มันจะเป็นไปได้อย่างไรครับ เรื่องแบบนี้ผมพูดขึ้น นี่แหละคือวิชาสำแดงจิต มันเป็นวิชาที่ว่าด้วยการทำงานกับจิตใต้สำนึกของฝ่ายตรงข้าม ที่จริงวัตถุประสงค์ของวิชานี้ไม่ได้มีไว้ประหัตประหารใคร แต่มีไว้เพื่อต้องการให้คนเหล่านั้นได้รับบทเรียนเท่านั้น ถ้าพวกเขาไม่จินตนาการไปในทางที่แย่ที่สุด เขาก็จะไม่ต้องพบกับจุดจบที่แย่ที่สุดเช่นกัน รู้ทรอธิบาย ขอบคุณคุณทิมมากนะครับ ที่เป็นครูให้กับพวกเรา เฮฟเฟพูดขึ้น ช่วยประเมินผลให้เราหน่อยสิครับว่าพวกเราทำได้สมจริงไหม ฟีทัศเสริม ผมว่าคุณทำได้ดีมากทีเดียวครับ แต่การที่คุณเอาแมลงสาบมาล้อเล่นผมอย่างนี้ คุณรู้ไหมว่ามันอาจทำให้ผมนั้นช็อกตายได้เลยนะครับ ผมพูด ผมกำลังจะถามคุณอยู่พอดี คุณแน่ใจหรือว่าคุณกลัวเจ้าแมลงสาบตัวเล็กๆเหล่านั้นจริงๆ ผมนึกไม่ออกเลยว่ามันจะทำอันตรายคุณได้อย่างไร ฟีทัศพูด ใช่ใช่ใช่ รู้สึกว่าคุณจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกับเจ้าแมลงสาบตัวนี้มากกว่าเสือของผมเสียอีก เฮฟเฟพูด ผมก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมผมถึงกลัวมันมากขนาดนี้ ผมตอบ เออ คุณรุทรครับ ถ้าผมจะเรียนวิชาสำแดงจิตแบบนี้บ้างจะได้ไหมครับ ผมหันไปถาม ได้สิ แต่เธอต้องผ่านขั้นพื้นฐานให้ได้เสียก่อน ซึ่งมันก็จะมีระดับชั้นของการเรียนอยู่หลายชั้นอยู่ ถ้าจะเปรียบไปแล้ว วิชาสำแดงจิตนี้จะอยู่ในระดับ จุดอยู่ในระดับการเรียนมหาวิทยาลัยในโลกของคุณเลยทีเดียว ซึ่งก่อนที่คุณจะสามารถเรียนในระดับมหาวิทยาลัย คุณก็ต้องผ่านการเรียนชั้นอนุบาลประถมมัธยมเสียก่อน คุณถึงจะมีทักษะมากพอที่จะทำสิ่งนี้ได้ รู้ทรอธิบาย วิชาที่คุณจำเป็นต้องเรียนและฝึกฝนเป็นอันดับแรกคือ วิชาภาษาจิต ซึ่งเป็นวิชาที่ใช้ในการสื่อสารกันให้ได้ก่อน ถ้างั้นผมขอเรียนวิชาภาษาจิตก่อนเลยก็ได้ครับ ผมแสดงความ ผมแสดงความเจตจำนง ผมแสดงความจำนง ดูคุณกระกระตือรือร้นดีนะได้สิ ถ้าเป็นความต้องการของคุณ ผมก็พร้อมเสมอ เขาตอบ